จากฝนต่อเนื่องหลายวันส่งผลกระทบต่อเกษตรกรเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งในพื้นที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยเป็ดออกไข่น้อยลงเหลือเพียงวันละ 200-300 ฟอง จากเดิม 700-1,000 ฟอง ทำให้ผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด โดยเฉพาะตลาดส่งออกไปประเทศกัมพูชา นายสมบัติดอกไม้เงินอายุ 75 ปี เกษตรกรจังหวัดพิจิตร เปิดเผยว่าตนย้ายเป็ดจำนวน 3,500 ตัวมาเลี้ยงในพื้นที่นาข้าวหลังฤดูเก็บเกี่ยว เพื่อให้เป็ดหาอาหารตามธรรมชาติ โดยใช้ระบบเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งหมุนเวียนไปยังจังหวัดต่างๆ ทั่วภาคอีสาน ฝนที่ตกทุกวันทำให้เป็ดเกิดอาการออกหน่อที่ท้ายตัว พร้อมกับผลัดขน ส่งผลให้การออกไข่ลดลง แต่คาดว่าหลังพ้นเดือนนี้จะกลับมาเป็นปกติ ทั้งนี้ไข่เป็ดไล่ทุ่งเป็นที่ต้องการสูงทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะกัมพูชา ซึ่งมีพ่อค้ารับซื้อครั้งละ 1,000 ถึง 2,000 แผง แม้ชายแดนจะมีปัญหาเป็นระยะ แต่ก็ไม่ได้กระทบและไม่มีผลต่อการขนส่งสินค้า
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99